สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับ ในค่ำคืนวันนี้นะครับโปรแกรมฟุตบอลวันจันทร์นะครับมีลงเตะกันไม่เยอะนะครับแต่ก็มีเกมน่าสนใจหลายเกมลงเตะ ดังนั้นไปดูเลยดีกว่านะครับสามทีมนะครับที่โคตรน่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้ จะมีทีมไหนกันบ้าง ไปติดตามกันได้เลยครับ เชียร์บอลสุดมันเร้าใจแอดตามนี้ได้เลยครับ เอาละครับคู่แรกที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างนิวคาสเซิลไปได้เลยครับวันนี้จะเปิดเซนต์เจมส์ปาร์คต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างอาร์เซนอลครับสำหรับคู่นี้นะครับจริงอยู่ครับอาร์เซนอลเองเกมนี้พวกเขาต้องการสามแต้มนะครับในการลุ้นพื้นที่ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเพราะว่าล่าสุดตอนนี้โดนสเปอร์นี่แซงไปแล้วนะครับสเปอร์ขึ้นไปอันดับที่สี่หลังจากเมื่อวานนี้ชนะเบอร์ลี่ไป หนึ่งศูนย์ นะครับนั่นก็จะกลับว่าวันนี้อาร์เซนอลต้องชนะให้ได้นะครับเพื่อจะยึดอันดับที่สี่คืนกลับมาจากทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับอาร์เซนอลเกมล่าสุดโดนสเปอร์นี่ถล่มไปแบบหมดรูปเลยครับแพ้ไปศูนย์ต่อสามเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็หยุดสถิติการชนะไว้ที่สี่เกมรวดนะครับตัวหลักๆในวันนี้ของอาร์เซนอลนี่ก็ลงได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นบูกาโยซาก้ามาติเนลลี่มาตินโอเดกาดหน้าเป้าอย่างเอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะครับลงเล่นกันได้ครบนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเกมนี้บุกไปเยือนทีมอย่างนิวคาสเซิลนะครับสองเกมหลังสุดนิวคาสเซิลเองก็อาจจะแพ้มาก็จริงครับแพ้ทั้งแมนซิตี้แพ้ทั้งลิเวอร์พูลนั่นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกครับเพราะแพ้ทีมแข็งแกร่งมานะครับและถ้าหากเราไปดูสถิติย้อนหลังนะครับในการเล่นที่เซนต์เจมส์ปาร์คนะครับในเกมลีกของนิวคาสเซิลปรากฏว่าช่วงหลังครับลูกทีมของเอ็ดดี้ฮาวทำผลงานได้อย่างสุดยอดไปเลยครับเก้าเกมหลังสุดพวกเขาแพ้คู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวนั่นก็คือการแพ้ทีมแกร่งอย่างลิเวอร์พูลไปนะครับดังนั้นเกมนี้ผมมองว่าไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายแน่นอนสำหรับทางอาร์เซนอลที่จะบุกมาเก็บสามแต้มเพราะฉะนั้นคู่นี้เลือกเชียร์ทางนิวคาสเซิลไปดีกว่านะครับเกมนี้เป็นเกมส่งท้ายในบ้านด้วยก็เชื่อพวกเขาจะไม่แพ้ในบ้านนะครับเชียร์นิวคาสเซิลไปได้เลยนะครับ ทีมที่สองครับในค่ำคืนวันนี้ที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ไปได้เลยครับวันนี้ก็จะมีโปรแกรมนะครับเล่นฟุตบอลเพลย์ออฟนะครับของศึกแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับก็เป็นเลกที่สองแล้วของรอบรองชนะเลิศนะครับหลังจากเกมแรกคู่นี้เสมอกันมาหนึ่งต่อหนึ่งนะครับที่บ้านของลูตันเกมนี้นะครับทีมอย่างฮัดเดอร์ฟิลด์ครับพวกเขามีทีเด็ดที่เกมในบ้านนะครับสิบสี่เกมหลังสุดในการเล่นที่บ้านของตัวเองนะครับปรากฏว่าพวกเขาแพ้คู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเองครับโดยเกมเดียวที่แพ้เป็นการแพ้ทีมหัวตารางอย่างบอร์นมัธนะครับซึ่งวันนี้นะครับก็ถือว่าทีมอย่างฮัดเดอร์ฟิลด์มีสถิติในการเล่นกับลูตันทาวน์ในฤดูกาลนี้ที่ถือว่าดีกว่าด้วยนะครับเพราะว่าสามเกมที่เจอกันปรากฏว่าฮัดเดอร์ฟิลด์ไม่แพ้เลยครับชนะหนึ่งแล้วก็เสมอสองดังนั้นเกมนี้นะครับผมเชื่อว่าฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เล่นในบ้านนะครับพวกเขาจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยและมีโอกาสลุ้นถึงน่าชนะได้นะครับดังนั้นเชียร์บอลเจ้าบ้านอย่างฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ไปดีกว่านะครับ ปิดท้ายค่ำคืนวันนี้นะครับไปที่เกมเซเรียอิตาลีนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างฟิออเรนติน่าไปได้เลยครับวันนี้จะมีโปรแกรมนะครับบุกไปเยือนทีมอย่างซามโดเรียแน่นอนครับคู่นี้ทีมอย่างซามโดเรียครับอันดับตารางคะแนนของพวกเขาตอนนี้ก็ถือว่างานของพวกเขาเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าพวกเขาอยู่รอดแน่นอนในฤดูกาลหน้า ดังนั้นนะครับแรงจูงใจในวันนี้น่าจะอยู่ที่ทางฝั่งทีมเยือนอย่างฟิออเรนติน่ามากกว่านะครับเพราะว่าในเวลานี้พวกเขายังมีลุ้นพื้นที่ไปฟุตบอลยุโรปได้นะครับดังนั้นคู่นี้เลือกเชียร์ทีมเยือนอย่างฟิออเรนติน่าไปได้เลยนะครับเอาละครับสามทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้ก็มีทีมอย่างนิวคาสเซิลมีฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์และก็ปิดท้ายที่ฟิออเรนติน่านะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโฟนตุง Channel ในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ